เจ็ดคูณแปดสิบเอ็ดได้ โอ้ยนี่มันยากจัง เฮ้ย อยากดูสมุดจดของฉันไหมว้าว ตาฉันจะเป็นกุ้งยิงไหมถ้าฉันเห็นลิงน้อยของเธอ <laughs> ขอบใจที่ทำให้ขำนะ น่าขายหน้าชะมัดเลย แต่จะรูดซิปขึ้นด้วยเล็บพวกนี้ยังไงล่ะเนี่ย ถ้าฉันจับมันได้แล้วก็ เร็วสิ โอ้ยไม่ได้เลยอะ เร็วเข้าต้องทำให้ได้ เกือบได้แล้ว โอ้ยอมแพ้แล้ว เล็บยาวนี่มันแย่ที่สุดเลย เอ้ย แค่ต้องจับให้ได้เท่านั้นเอง เดี๋ยวนะฉันว่าฉันทำได้แล้ว yes อีกนิดเดียวเท่านั้นสำเร็จ โอ้ฉันขาดสอบทั้งคาบเลยเหรอ วันนี้ฉันมันแพ้จริงๆ ทำไมฉันต้องอยากไว้เล็บพวกนี้นะ ร้านนี้ดีมากเลยเบอร์เกอร์ที่เนี่ยอร่อยสุดๆตามที่ฉันได้ยินมานะโอ้ย รอชิมของหวานด้วยนะ ที่จริงฉันได้ไอเดียแล้วล่ะ ได้แล้วพอดีคำแดดวันนี้เยี่ยมไปเลยนะ พอท้องอิ่มแล้วอะไรๆมันก็ดีขึ้น โอ้ เหมือนมีอะไรผิดปกติอ่ะ เออฉันขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะเดี๋ยวฉันกลับมานะ โอ้ยตายปั่นป่วนไปหมด ขอให้มีห้องว่างทีเถอะ ว่างหน่อยนะ คอยอย่างชั่ว โอ้ยสุดยอดเลย อร่อยแฮะ เสร็จสักทีแต่คิดอีกที ฉันยังมีปัญหาใหญ่อยู่ มันต้องจบไม่สวยแง่เลย เธอทำอะไรอยู่นะ เบื่อจัง นี่มันนานเกินไปแล้วนะ ได้สักที แล้วฉันจะกดได้ยังไงอะเอ้ย ฉันไม่อยากทำเล็บหักนะ เกือบลืมไปเลย ว่ายังมีข้อนิ้วอยู่ ในที่สุด ลูกขางี่เง่าคิดว่าฉันอยากอยู่ที่นี่ทั้งคืนหรือไง ทุกคนไปไหนหมดอะ ฉันลืมเวลาไปเลยอะ อีกแล้ว
ซีเรียลนี้อร่อยชะมัด ถ้าฉันไม่อิ่มคงกินอีกถ้วยแล้ว ไม่ ฉันไม่ล้างจานนะ ก็ได้ มาเป่ายิงฉุบกัน เป่ายิงฉุบ <laughs> ดูเหมือนว่าเธอต้องล้างจานวันนี้นะ แต่ฉันเพิ่งทำเล็บมาเองนะ แล้วในนั้นยังมีอีกห้าจาน ฮึ อืม ล้างไปพร้อมๆกันเลยแล้วกัน อย่างน้อยนี่ก็จะช่วยปกป้องเล็บของฉัน โอ้ยมันติด เฮ้ ไหนว่าใครๆก็ใส่ได้ไง หรือเป็นเพราะฉันดึงไม่แรงพอ เฮ้ย มันทะลุเลย ฉันอยากล้างจานไม่ได้อยากเปลี่ยนเป็นวูล์ฟเวอรีนนะ ต้องปกป้องเล็บจนเกินเรื่องไปแล้ว ไม่ลงไม่ล้างมันแล้ว เช้านี้ง่วงชะมัด แต่ก็ต้องเตรียมตัวอยู่ดี ขั้นแรกทำความสะอาดผิว อ่ารู้สึกดีจัง ตอนนี้ก็สเปรย์น้ำกุหลาบหน่อย มันช่วยให้ฉันสดชื่นเสมอเลย เฮ้ มีอะไรอยู่ในนั้นบ้างไหม ทำไมไม่พ่นอะไรออกมาเลย นี่มันเลอะเต็มมือไปหมดแล้ว ฮ่าช่างเหอะ มาต่อกันด้วยครีมทาหน้า ค่อยดีขึ้นหน่อย ไม่มีอะไรดีไปกว่าผิวนุ่มๆแล้วโว้ว นี่มันปริมาณครีมของสองวันเลยนะ มันเลอะไปหมดแล้ว ฉันเสียดายครีมพวกนี้จัง โอเค งั้นไม่ต้องปาดครีมอีกรอบ
เร็วสิ หยิบดาบนั้นขึ้นมา ใกล้จะชนะอยู่แล้วนะ
เควิน ฉันซื้อพิซซ่ามากินด้วยกัน ไม่นะ เงินทอนฉัน
โทษทีนะเอมี่
งั้นฉันคงต้องเก็บมันเองสินะ โอ้ย เล็บนี้มันทำให้ฉันหยิบอะไรไม่ได้สักอย่าง
โอเค โอเค ฉันช่วยเอง
ดูเหมือนอะไรก็ง่ายไปหมดถ้าเล็บไม่ยาว
โอเค เริ่มกินกันยัง ฉันรวยแล้ววันนี้
ฉันต้องหาที่รวย เอาคืนมานะ
ไม่ได้หรอก เดี๋ยวเธอก็ทำมันหล่นอีก เก็บไว้ที่ฉันปลอดภัยกว่า อืม
มีบางอย่างบอกฉันว่าเควินต้องเสียใจที่ทำแบบนี้ ไงเควิน คิดถึงฉันไหม เอมี่เบาๆหน่อยสิ เดี๋ยวเขาก็ตื่นขึ้นมาก่อนพอดี ดูเหมือนว่าตอนนี้มีแค่เราแล้วนะ เอมี่ระวังหน่อยสิ เขากำลังจะตื่นแล้ว ฮู้เกือบไปแล้วไหมล่ะ นายกำลังตกอยู่ในดินแดนแห่งความฝันอยู่ใช่ไหมเควิน ฉันจะสั่งสอนนายให้ได้รับบทเรียนอันสาสม โอ้ไม่นะ เอมี่ทำอะไรลงไปเนี่ย
อ้าว นี่เผลอหลับบนโซฟาอีกแล้วเหรอ โอ้ หลับสบายจริงๆ เตรียมตัวไปเรียนดีกว่า
เอิมเควิน มีบางอย่างดูแปลกๆไปนะ
เฮ้ย อะไรเนี่ย ฉันละเมอไปร้านทำเล็บมาหรือไง มันมาได้ไงเนี่ย เอาล่ะ ดูเหมือนว่าชีวิตของนายจะดูน่าสนใจขึ้นมาแล้วนะพวก เอมี่โทรมา จะรับสายยังไงเนี่ย รอแป๊บนะเอมี่ กำลังพยายามอยู่
นายจะสไลด์หน้าจอยังไงด้วยเล็บที่ยาวแบบนั้น
เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวฉันจะลองใช้ข้อศอกดู ไม่ work แฮะ ได้แล้ว
ฮ่าฮ่าชอบเล็บใหม่ของนายไหมล่ะ
เฮ้อขำมากสินะ ทำไงได้เลยทีนี้ วันนี้ต้องเป็นวันที่แย่สุดๆเลย
แต่ว่าฉันน่าจะชวนเขาออกไปเที่ยวนะ โอ้พระเจ้า ดูเควินสิ ดูเหมือนว่านายซ่อนมันยังไม่ดีพอนะพวก โอ้ไม่นะ พวกเขากำลังหัวเราะเรื่องซิปของนายอยู่ต่างหาก เราจะทำยังไงล่ะทีนี้
โอ้ยให้ตายสิ นี่มันตลกสุดเลยว่าไหม
ตลกกันมากเลยนะพวกหล่อน
ฮึมยายเอมี่ตัวแสบ
โอ้ วิชาเคมีนี่มันยากจริงๆเลยว่าไหม แล้วมันคงยากที่จะจำมันได้ทั้งหมดถ้าคุณไม่จดมันไว้
โอเค ฉันจะลองจับปากกานี่ดูอีกครั้ง มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ดีละ งั้นฉันจะลองใช้ปากตัวเองดูละกัน
เฮ้ หนวดเท่ดีนะเควิน โอเคเพื่อน ดูเหมือนว่านายน่าจะต้องขอยืมโน้ตจากคนอื่นแล้วล่ะวันนี้ มีใครหาคำตอบได้หรือยัง เควินล่ะ อยากลองมาทำโจทย์นี้ดูไหม
ใคร ผมเหรอ อืม ก็ได้ ลองดูแล้วกัน ช่วยส่งชอล์กให้หน่อยได้ไหมครับ เกรงว่าวันนี้ผมจะเล็บยาวเกินไป
เอาล่ะ ฉันเห็นแล้ว โอเค เควิน พยายามเข้านะ เควิน ไม่นะ เล็บนาย
โอ้ยให้ตาย
หยุดเถอะได้โปรด หูของฉันต้องมีเลือดไหลออกมาแล้วแน่ๆเลย โอ้ยโอเค เควิน พอได้แล้ว
โอเค ขอโทษด้วยครับ ฉันได้แต่ภาวนาว่าพวกมันจะหลุดออกไปสักที
นั่นมันไม่น่าจะ work นะฉันว่า และก็ไม่มีอะไรที่น่าจะ work ทั้งนั้นด้วย โอ้ ระวังนิ้วของนายด้วย
ให้ตาย พวกมันทำมาจากไทเทเนียมหรือไงเนี่ย อยากให้วันนี้ผ่านไปเร็วๆจัง
ฮ่า อาบน้ำดีกว่า โอ้โอ้โอ้ย เจ็บ อ่า อะไรข้างหลังเนี่ย แดงไปหมดเลยเนี่ย โอ้ย อืม มีดโกนฉันอยู่ไหนเนี่ย อืม ก็นะ ถ้าอย่างนั้นเอาแบบนี้ก็ได้ ไม่เลวแฮะ อย่างน้อยรอบนี้เจ้าเล็บนี่ก็ดูมีข้อดีอยู่บ้าง Yeah. อุ้ย ขอโทษโซอี้ เธอโอเคไหม อืม ฉันโอเค มา ฉันช่วย โอ้ ไม่นะ อ่ะ อันนี้ ขอบใจ ขอโทษอีกทีนะ ไปก่อนละ เฮ้ย เฮ้ย แมทธิว